สวัสดีนะครับสวัสดีสวัสดีนะครับวันนี้อยู่ที่สนามกีฬาชนโคบ้านนาทรายนะครับวันนี้เราจะพามาดูวัวที่ทำการชนในรอบที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะครับที่เราจะมาคุยเจ้าของวัวนะครับว่าวัวผีมีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ก็จะหัวชนนี้นะครับสวัสดีครับพี่บ้าว
ครับสวัสดีครับ
ผมมาทีมงานสายวัวชนนะครับพี่บ้าวเชิญเชิญแนะนำตัวรู้จักไหมครับ
ครับชื่อมัดครับ
ครับผมอยู่ใครคนนี้ครับพี่
บ้านบ้านครับ
ใครคนมามาจากบ้านไหนครับวันนี้
ฮะ
มาจากบ้านไหนครับ
ถาล่าครับ
มาจากบ้านทาร่านะครับน้องวัวนี้ชื่ออะไรครับ
สีแดงซุปเปอร์เล็กครับ
แดงซุปเปอร์เล็กนะครับน้องเขาอยู่กี่ปีครับพี่
เอาบีครับ
เอาปีนะครับน้องเขาแพ้งานชนไปกี่ครั้งครับ
สองรุ่นครับ
สองคนนะครับ ครั้งล่าสุดหนานได้มาครับพี่
เพไม่มาครับ
แพ้ไม่มานะครับ แพ้ไม่มากี่นาทีพี่
สิบกว่านาทีครับ
สิบเก้านาทีนะครับติดกูลำนี้ว่ากี่นาทีครับ
สิบห้านาทีครับ
สิบห้านาทีวิชาทางชนน้องเขาเป็นไงครับ
เรื่อยๆครับ
เหลือๆนะครับพาน้องที่เขาประมาณกี่วันแล้วครับ
สองอาทิตย์เลยครับ
สองอาทิตย์ได้แล้วความยุ่ที่ผ่านมาสะดวกสบายดีนะ
ครับ
น้องติดกูลำนี้กินยากินน้ำสมบูรณ์นี่ครับ
กินดีครับ
ดนหลายเกได้ไหม
ไม่ครับ
ไม่ดนไปไหนไส้ดีนะครับพาน้องได้ประมาณมันกิโลครับ
สี่ห้าโลครับ
สี่ห้าโลตอนนี้เริ่มเบาเริ่มพ้นยังครับ
เริ่มเลยครับ
เริ่มเบาลงแล้วนะครับยานี่หาเองโดยชาวทีมงานของไม้ครับ
อ่าเองมั่งครับเจ้ากันครับ
เปกันไปนะครับ
ครับ
เราที่หมดชนตอนนี้ในสายตาของพี่บ้าว่าโคแดงซุปเปอร์เล็กมีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยผมผิวผมแทงผมมาทานแล้วนะ
ครับ
ถ้าผู้มีให้ชมพร้อมชนนี่ครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะครับยากระผีฟ้าซิงเอฟซีหรือผู้ติดตามของโคแดงซุปเปอร์เล็กนะครับ
ช่วยมาช่วยเชียร์ช่วย แดงซุปเปอร์เล็กด้วยครับ
ครับผมให้น้องเขาเอาเบี้ยวชัยชนะลูกค้าเลยนะ
ครับ
ครับผมยังให้สมาชิกอย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์เป็นกำลังใจกับโคแดงซุปเปอร์เล็กนะครับได้ที่สนามกีฬาชนโคบ้านนาทรายนะครับคู่ที่ทำการชนในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมเป็นคู่ที่เก้าในรายการนะครับเจอกับโคโนตเหล็กเพชรบัลลังก์เงินนะครับหรือว่าไอ้สามตาไอ้สามตานะครับคู่ที่ทำการชนหนึ่งแสนบาทมีรวมซื้อมาหนอนนะครับเป็นไงผมข้อพี่บ้าเราก็โคแดงซุปเปอร์เล็กเอาเบี้ยวชัยชนะหนึ่งแสนลบขายแล้วค่อยหนองเขาแจ้งเกิดด้วยนะครับขอบคุณมากที่สัมภาษณ์ขอบคุณขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ